ตอนนี้เราจะมาทำสูตรมะกรูดกันนะคะ เพราะว่าในสวนเราจะมีมะกรูดเยอะนะคะ เราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะคะ ปล่อยให้ร่วงทิ้งนะคะ ไม่เกิดประโยชน์เลยนะคะ มะกรูดอย่างเงี้ยเราเก็บมาล้างให้สะอาดนะคะ เราทำเป็นสูตรบรรเทา อาการไอหรือว่าบำรุงเสียงนะคะ วิธีหมักก็ง่ายมากนะคะ ไม่ต้องผ่าเลยค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ อัตรา3 กิโลนะคะ ใส่ถังเลยค่ะ หรือว่า โหลแก้วหรือว่าโหลพลาสติกก็ได้นะคะ ที่เรามีอยู่นะคะ หรืออาจจะไปซื้อก็ได้ใบหนึ่งไม่กี่สตางค์นะคะ แล้วก็น้ำตาลสีรำ1 กิโลนะคะ ใส่ไปแล้วประมาณสัก3 เดือนนะคะ หมักทิ้งไว้เลย3 เดือนโดยไม่ต้องเติมน้ำเลยค่ะ ก็จะได้สูตรเข้มข้นนะคะ จิบ แก้ไอได้นะคะ ใส่ทั้งลูกนี้เพื่อเวลากรองเราจะได้กรองง่ายมากขึ้น ถ้าเราผ่าเนี่ยก็จะออกมาเป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะคะ แล้วคือเนื้อเยื่ออะไรจะออกมา แล้วเวลากรองมันจะยุ่งยากมากนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเราก็เคยทำแบบที่เราผ่านะคะ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องผ่าแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะ น้ำตาลตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำการไปดึงน้ำอันนี้ออกมาค่ะ มันจะแฟบเลยค่ะ ภายใน3 เดือนเนี่ยมะกรูดก็จะแฟบหมดเลยค่ะ น้ำมันจะออกมานะคะ ถ้าหมักเนี่ย ครั้งที่1นะคะ ครั้งที่1 3 เดือน อันนี้เราไม่ต้องใส่น้ำนะคะ รอบแรกนะคะ หมักได้3 รอบ พอครบ3 เดือนกรองเอาน้ำออกมานะคะ ก็จะได้น้ำสูตรเข้มข้นออกมาอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเนื้อเดิมก็เติมน้ำตาลไป1 กิโล เติมน้ำไปให้พอท่วมเนื้อมะกรูด หมักไว้อีก3 เดือนก็จะได้รอบ2นะคะ ค่ะ เติมน้ำเติมน้ำตาลลงไปเลยรอบ2นะคะ รอบแรกเราทำอย่างนี้แล้วก็จบนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไปเลย เขียนวันที่ไว้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่10ใช่ไหมคะ เราก็เขียนไว้วันที่10เดือนอะไร เขียนไว้ พอครบ3 เดือนเราก็กรองด้วยผ้าขาวบางออกมา เนื้อนี้เราก็หมักได้อีก2 รอบนะคะ เหมือนเราคั้นกะทินั่นเอง คั้นกะทินี่คือหัวกะทินะคะ ครั้งที่1แล้วนี่ก็คือหางกะทินะคะ ใส่น้ำไปให้พอท่วมนะคะ เติมน้ำที่สะอาดลงไปนะคะ จบ เป็นรอบที่2พอครบ3 เดือนก็จะได้น้ำ1น้ำ2น้ำ3นะคะ แต่ถ้าน้ำ3เนี่ย ถ้าเราไม่เอามาดื่มก็ได้นะคะ เราอาจจะไปใช้ในเรื่องการสระผมนะคะ บางคนอาจจะชอบกลิ่นของมะกรูดนะคะ ก็นำไปซักผ้าหรือว่าสระผมได้ตรงนี้นะคะ จะเป็นสูตรชำระล้างได้อีกตัวหนึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือหัวเชื้อที่เราจะเก็บเอาไว้ดื่มนะคะ วิธีดื่มนะคะ จิบเอาทีละหยดนะคะ ไม่ใช่ดื่มทีละช้อนหรือว่าดื่มทีละ1 แก้วนะคะ จะช่วยในเรื่อง หลอดเสียงนะคะ แก้ไอได้ หยดใส่คือถ้าว่าเราจะใส่ในขวดเล็กๆอะค่ะ พกติดตัวไปไหนมาไหนได้สะดวกค่ะค่ะเวลา ระคายเคืองคอก็จิบเอานะคะ ก็เท่ากับว่าเราได้ประหยัดนะคะ ในการที่จะไปซื้อยามารับประทานกันนะคะ สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเราจึง นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ตรงนี้ค่ะแต่กากที่จะนำไปทิ้งเราก็เอาไปใส่ในใต้ต้นมะกรูดนะคะ ทำให้มะกรูดเนี่ยมีผลดกด้วยนะคะ แสดงว่าทุกอย่างนี้ไม่ต้องทิ้งเลยนะคะทำได้ใช้ได้ทุกกระบวนการนะคะนี่คือประโยชน์ของ มะกรูดอะค่ะนะคะ <laughs> นี่คือ <laughs> การหมักที่ ง่ายมากนะคะซึ่งเด็กๆก็สามารถที่จะทำได้นะคะ เราบอกลูกบอกหลานนะคะ แล้วก็ให้ไปทำใช้กันในครัวเรือนเราเป็นงานอดิเรกได้นะคะ เนี่ยค่ะคือสูตรมะกรูดนะคะ คือจบกระบวนการหมักแค่นี้นะคะค่ะ